คันนี้เป็นตัว อี แอล สีขาวปี สองสิบ ท่านฟังราคาไม่ผิดครับ เผื่อราคาด้วยนะครับ เพราะเมื่อสักครู่นี้ อี แอล จบไปถึงสี่แสน
กุญแจสองดอกนะครับว่าอาจจะไม่ชัดนะฮะอ่าไม่เป็นไรนะครับแต่ราคาชัดเจนนะครับ
ห้าหมื่นบาท เดี๋ยวผมเช็คให้ครับ
น้ำมันเพียบเลยนะเต็มถังเลย
เชิญครับครับ
ค่ะ
น้ำมัน
สามแสนห้าหมื่นบาทนะคะตอนนี้ค่ะ
นะครับตัว อีแอล ครับ
สามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน
ลำดับที่ยี่สิบเก้าจบไปที่
สามเจ็ดเก้าค่ะ
สี่หกหก ครับ ท่านจะได้รับให้เปลี่ยน
สามแสนแปดหมื่นสามพันแล้วค่ะสามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน สามแสนแปดหมื่นสามเก้าสามสี่แสนไหมคะคุณลูกค้าคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นแล้วค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นแสนหนึ่งหมื่นสี่พันซื้อต่อไหมคะ สี่แสนสองหมื่นสี่แสนสองหมื่นสองพันออนไลน์มาก่อนค่ะสี่สอง ไปที่สี่แสนสามหมื่นสี่แสนสามหมื่นสองพันค่ะ สี่แสนสามหมื่นแปดพันสี่แสนสี่หมื่น สี่แสนสี่หมื่นสี่พันค่ะสี่แสนสี่หมื่น สี่แสนห้าหมื่นค่ะ ตอนนี้นะคะสี่แสนห้าหมื่นไปแล้วนะคะสี่แสนห้าหมื่นสี่พันสี่แสนห้าหมื่นหกพันค่ะ ราคายังไปได้อีกไหมคะคุณลูกค้าสี่แสนหกหมื่นแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ สี่แสนหกหมื่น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 สองพันค่ะ เปลี่ยนไหมคะสี่แสนหกหมื่นสองพันตอนนี้อยู่ที่ออนไลน์นะคะ จะนับแล้วนะสี่แสนหกหมื่นหกพันสี่แสนหกหมื่นแปดพันบาทค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพัน ได้เกรด A นะคะปีสองศูนย์แท้ไม่เพียงหนึ่งแสนค่ะ และได้สีขาวยอดนิยม คันนี้คุ้มเลยค่ะลูกค้า ได้ครบทุกอย่าง สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันราคาตอนนี้ค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะสี่แสนแปดหมื่นสี่แสนแปดหมื่น สี่แสนแปดหมื่นสองพัน คุณลูกค้าออนไลน์สู้กันไม่หยุดเลยนะคะสี่แสนแปดหมื่นสองพันตอนนี้ค่ะสี่แสนแปดหมื่นสี่พันบาทสี่แสนแปดหมื่นสี่พันสี่แสนแปดหมื่นหกพันบาท สี่แสนแปดหมื่นหกพันสำหรับรถเกรดเอคันนี้ค่ะยังมีอีกไหมจะนับแล้วนะสี่แสนแปดหมื่นหกพันที่ออนไลน์ค่ะนับหนึ่ง สี่แปดหกออนไลน์นับสองและสี่แปดหกที่ออนไลน์นับ เปลี่ยนค่ะสี่แปดแปดออนไลน์นับหนึ่งสี่แปดแปดออนไลน์นับสองและสี่แปดแปดที่เปลี่ยนค่ะสี่เก้าศูนย์ออนไลน์นับหนึ่งสี่เก้าศูนย์ออนไลน์นับสองและสี่เก้าศูนย์ออนไลน์นับ เปลี่ยนค่ะสี่เก้าสองออนไลน์นับหนึ่งสี่เก้าสองออนไลน์นับสองสี่เก้าสองออนไลน์ นับ เปลี่ยนค่ะสี่เก้าสี่ออนไลน์นับหนึ่งสี่เก้าสี่ออนไลน์นับสองสี่เก้าสี่ออนไลน์นับ สามค่ะจบที่ราคาสี่แสน